โอเคทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Marvel Omega Alpha วันนี้เรามาเล่น Marvel Omega กันกับอันนั้นนะ GamePlay Jean Grey กันทุกคน วันนี้เรามากับน้อง Frost แล้วก็น้องวาด้านะทุกคนนะ F ทักทาย FC หน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh my god มาทุกคนจะไปเล่นกันเถอะ
เอาผม
GamePlay อยู่นิ่งๆไม่ได้
พี่บูมอยู่ไหน พี่บูมอยู่ไหนเหรอ
ฉันอยู่ตรงอันนั้นนะสนามประลองสนามมวยอะ เฮ้ยอะไรฮะ
สนามมวย
โอ้ยฮีแตดโอ้ยไม่ใช่ผมผิด
เนี่ยเจอแล้วอาเรียยาอาเรีย
ฮะ โอ้ยโดนยกภูเซ โอ้ยจะตายแล้ว
ไหนต้องมา
ได้ ได้ ได้มึงเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู จำชื่อมึงได้อีสันดาน
คำ พบพี่บุ๋ยบอก
ฉันอยู่สนามบาสเกตบอล
แหม
อันนี้
อีวันด้าฆ่าฉันนะอีวันด้าเอ็นเกมอะ
ปลา
อีวันด้า
เห็นอยู่
จะปลาโยเนียใส่กูเหรออีโง่
วันด้าเอ็นเก
สวัสดีจ้ะ โอ๊ย มันจะซอมบี้เป็นไรอ่ะ มัน
โหปาร์ตี้ ปาร์ตี้มั่วสุม
วะบิยอนเซ่ฮ่าฮ่าฮูฮูฮู
โอ้โอ้ มึงจีนเกขี่หาแม่หรอ
อีวันด้า รู้มึงกูอยากปาระเบิดใส่อีนั่นจังเลยอะ
โอ๊ยวันจะซอมบี้ช่วยด้วย
ตรงไหน
มันโดนฉีดลงไปแล้ว
ตรงไหนวะ
วันนั้นซอมบี้กำลังฆ่าวันนั้นซอมบี้แล้ววันนั้นซอมบี้คนหนึ่งจะฆ่าหนูต่อ
มันจะซอมบี้ไม่แต่คนบ้าเป็นคนข้าง
<laughs>
ฟอร์ดปะว้ายเฮีย
โดนอ่ะ
เจนเกก็บินไหวอยู่นะ
โอ้ยพี่ผมช่วยด้วย
ฮะ โอ้เฮียมาว้าย อุ๊บ โอ้ยมันฉีดฉันโอ้ยอีซอมบี้คนนั้นอะที่ฟอร์ด
มึงตาย
สันดานทำอะไรฮะ อีวัด
โอ๊ยโอ้ยยิงไม่โดนนะยิงระเบิดไม่ได้อ่ะอย่างนี้นะ โอ๊ยตายเลยอ่ะ โอ๊ยลุมอ่ะ
พี่ไม่มาได้พี่ช่วยอยู่มาได้ อย่าตายมาแล้วมาแล้วอีเหน่อีเว
ฮะ
มันก็ตายค่ะนี่แน่มาฆ่า
โอ้ใครมันยกกูวะ
โอ้มาได้ช่วยพี่ด้วยมาได้ อีเวโอตาขวางปาต้าเอ้ยแม่ง
<laughs> ฟังปาตา
ว่าได้กดจี
โอ้ยใครโดนยิงอ่ะ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยมานะมานะมานะไปพี่ฮะ
เออไปแล้ว โอ้โห
เออ
โอ้ยได้ตังค์อู้ได้ตังค์เยอะมาก
กูว่ารวย
โอ้ยคนนี้
เหี้ย โอ้ยยิงหาแม่เหรอจริงๆวุ้นนอก โอ้ย
โอ้ฮ่าบิยอนเซ่
วาย
ฮ่า
โอ้ยน่าเกลียดอะวันน่าซอมบี้คนนี้น่าเกลียดมาก
เออเอามาพี่ระเบิดให้มันแล้ว
โดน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 
ตาย
โดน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 
โอ้ย
โดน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 
เป็นไรอ่ะ
โอ้ยยิงพ่อมึงเหรอใครวะ
ตาย ไม่ได้เก่งเลยแหม เถอะเถอะ
ฉันอยู่กับมันอยู่ฉันอยู่กับมันอยู่หนีไหม
พี่ว่าอยู่ไหน
โอ้เอาตรงบ้านเขียวอีใครมันยิงจังเลยอ่ะอีวิชั่นวิแตนเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว พี่ว่าหนูขี่มาแล้วพี่พงษ์
ไหน
เออ มันอยู่ตรงศาลาวัด
เอ้า
โอ้
ตาย
แหลกไหมเนี่ยอยากเปลี่ยนเซิร์ฟแต่คนมันเยอะไงชอบฟินดี
ใครโดนยกวะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอีนี่เป็นไร
โอ้ยโอ้ย
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูโดนใครยิงไอ้เหี้ย
โอ้ใครอ่ะ
โอ้ยผลักทำไม
ตันเลยจริง ดอกนี่ เอ้ยมึงตัวเปล่าไหม อีเฮ้ยเฮ้ย
หวาปาต้าเออ
ไฮ
สมหน้าอีเคซี่พุซี่ปัสซ่าปัสกัสเซอร์ซ่า
เฮ้ย <laughs> โดนด้วย ไฮ
อุ้ยไม่โดนอ่ะ
โอ้
โอ้ยยกหาแม่มึงไอ้เหี้ย โอ้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ระวังนะ
คุณฮาโลเบส ปุ่ม โอ้ยเป็นไรคะ หลุมกูทำไม
มายืนนิ่งทำไมอ่ะ
โอ๊ยพูดมากเป็นไรอ่ะ
ลูกทำไมโอ้ยอ้อ
เวอร์
ตอนนี้นะคะทางกิฟไม่แตก
โอ้ยเฮีย โอ้ ปัง
โอ๊ยอากาธาโอ๊ยตายเลยอากาธามาฉีดทำไมก็ไม่รู้ตัวก็ไม่ได้แรงเลย
โอ้ย โอ้ยพี่พิวพี่พิว
อุ้ยอุ้ยใครอะใครฟอสวะไอ้
โอ้โห
เราลองตัวปลอมมาฟอส
แค้นมาก
คนที่มันชื่อเคซี่คีแตกทุกอย่างนั่นเอง เป็นบ้า ทำเขาไปทั่วโอ้โห
อีขนมอีแคทด้วย
เอ็นเจมึงรวยดิอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โหเนี่ย
โหทำไมตอนนี้มันวุ่นวายกันจังเลยอะ
<laughs> เดี๋ยว
ว้าย <laughs> กูระเบิดตัวเอง <laughs> ว้า อีกแล้วไปกู ว้ายไม่ได้นี่เลยอะขอโทษสังคมได้ทำให้กูเกิดมาเองนะ เออ สันดานเลยชัดชั่ว
โอ๊ยแล้วมึงจะยิงกูทำไมล่ะ
เสียใจเพื่อนทุกคน
ตายซะอีเอ็นเกมสันดานเสีย
ตัดสายไปเลยตัดได้
ใส่ไม่ดีแต่สายไปเลย
ไอ้ ตัว
ตัดสายไปเลย
ชุลมุนวุ่นวายไม่กี่ดอกตัวเนี้ย
ว้าย อีนี้เนี่ยอีสตอมคนนี้ก็น่ารำคาญเบี้ยเส
พออด
ฮะ
โง่
ตาย
มึงพอ
ปะอ้วน
เว้ยระวังฟอระวังฟอระวัง โอ้ โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย แม่มึงนี่แน่
อย่าเสือก ถึกอย่าดอก อีว่าอ้าว โอ้
ว้าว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  ตื่นตื่น โอ้ยช่วยด้วยอีตัวปลอมไม่ใช่ปลามึงกาเออ โอ้ เป่ามาเป่ากลับ
เออ
เอออีสันดาน
เอาไปแล้ว
โอ้ย สันดานโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ตายแล้วอะไรเนี่ย
ตายซะ ว้าย
ว้าว วันด้าวันด้าวันด้า มันจะฆ่าอีวันด้า มีตัวปลอมที่ไหนวะมีอีก
ถ้าเป็นไร
โดดอยู่ในป่า ตายแล้ว
โอ้โห
เกิดมันลงไปอยู่ข้างล่างสิมัน
ฮะ
เห็นไหม
อุ้ย
อุ๊ย
ใครมันยิงกูวะอีนี้หรือเปล่า นี่ไงยิงว่าอีนี่แหละ
เราใส่แล้วมันลอย
นี่แหละกูยิงแม่งเลย เธอไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้โหกูโคตรดีเลยโคตรแหลกมหากาพย์แหลก
<laughs> ว้า เยี่ยม วันนั้นระวังไอ้ภูขี้
มันลุม
หิวขี้เหรอจ๊ะ เฮ้ยลากมาเข้ามาลากมาเข้านี่ลากมาเข้านี่ลากมาเข้านี่ ไม่ทันแล้วอ่ะ
แอบอยู่ หลบอยู่หน่อยแล้วจะรับ น่ากลัวไม่พ้น จะได้รู้
อ๋อ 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 เฮีย โอ้ย ชั่ว
ไปดิ
โอ้ฟอสวัสดีจ้า
โอ๊ย อินวีเป็นไรอะลูก
โอ้ยยิงผิดตัว อินวิเป็นไรอ่ะ โอ้ย
โอ๊ย
พวกมึงเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยนะ
ได้
ว้าย อุ้ยมันเกิดมากันไหม
ไปแล้วค่ะ ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกัน พี่ภูมิอยู่ไหนอะ
ฮะอยู่ตรงสนามกีฬาที่เดิม
ที่เดิม
พี่ด้วย อุ้ยสตอมเป็นอะไรอะมันหน้ามากเลยอะ
<laughs>
นี่แน่ สมหน้าไปแล้วไม่อยู่หรอก
EN เกมไหม ตายซะมึง ช้างเย็ด
เอ็นเกมนิวเจนเวอร์
เอ็นเก เออจบเกฮะ เว้ยไอ้มาปลาอะไรเดี๋ยวไม่มีมารยาท
จัดมาไม่ดี
ลงน้ำลงมาเลยนะ
ไม่มีคนที่ฆ่าเลยไม่ชุลมุนวุ่นวายเลย
โอ๊ย
หรือกูแหลก
ว้ายอีควาย ฮ่าปัง อีควายเอ้ย
คำถามกูแหลกอะไร
เฮ้ยใครวะ เหมือนข้างหลังวะนะข้างหลังข้างหลัง เรียบร้อย ล่วงเลยปลาดวง ถ้าไม่กูก็ไม่รอดนะไอ้เนี่ย โอ้ยไปไหนวะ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 
มันไม่ค่อยชุลมุนให้ค่าเลยอะ
ว้า เม็ดสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
เออ พี่ภูมิตรงพี่ภูมิคนเยอะป่ะตรงหนูไม่มีคน
ที่อยู่ตรงนั้นแล้วอะลานเขียวๆแล้ว ชื่อมันอ่านหน้าเลยเว้ยเอายิงกูทำไมนะเขามาดูเฉยๆ
ตายแล้วตายแล้วอุ้ย เฮ้ย บุคคลที่สามมา
กินอะไร เลดไล
ฮัลโหล
พี่บุคคลที่สามมา พี่เตย
โอ้โห
What?
มีกองทัพอากาศ
อัด
ว้าสวัสดีน้องเตยนะทุกคนน้องเตยมาแล้วน้องเตยเล่นโอเมก้าไหม
โอเมก้า อัดคลิปอยู่จ้ะ
ใช่แล้ว
โอเคจ้ะ
เล่นด้วยกันได้นะโอ้
อีพี่ภูมิ
จ้า อุ๊ยอากาธาคนนี้ก็เล่นโง่มากเลยอ่ะ
ว้ายว้าวไม่โดน
อยู่ไหนกันเหรอ
อยู่ตรงลานเขียว
อยู่ตรงป่า
ตรงกลางเลย
ว้าวใครเนี่ย
โดนดึงโดน
โอ้คนเล่นตัวอะไร
โอ้ยโอ้ยโดนฟอส โอ้ยคอขาดคอขาดกูคอขาดกูคอขาดไอ้ใครเนี่ยอีเหี้ยเนี่ยใคร
พี่เตยไง
อุ้ยแรงอินวิเฮีย
เตย
อินวิเฮียมา
ขอโทษสังคม
ประกาศลุมฆ่าน้องเตย
นะ
ไม่ว่าอีเตอร์จะเล่นเกมมันยางฟินิกซ์อยู่ในรหัสมันทุกตัว
เออ ตายเลย
เต็ม
โอ้ยอีกระถีจังสมน้ำหน้า
โอ้ยหมด อืม
ทำกูเหรอฮะ
ไม่ใช่ คนมันต้องชื่ออเล็กสัน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทายมัน
อเล็กซ อเล็กซานเดอร์ที่สาม
อเล็ก อุ๊ยอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้นะนี่
อ๋อ
โอ้ยแม่มึง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะอเล็กสันที่18
ที่18
ตายไอ้อเล็ก
แม่ระเบิด
มันจะทำสู้กูเหรอมันจะมาสู้กูเหรอมาสิ
โอ้อีเตอร์เป็น
ว้าว
Sorry
อุ้ยดูอีมิทำเพื่อนกูอี
ล้วงจ้าไม่ได้ทำอะไรกูเลยอีเนี้ยจะตายแล้วเนี่ย
ตาย
อีเตอร์เกิดใหม่กูตายกูตาย
พี่เตยไม่ได้เกิดใหม่พี่เตย
ตายอ่ะ <laughs> ตายเองเลยจบ
ยังไม่ได้พลังเวทมนต์ พี่บอส
ไม่แต่คน
ออก
เฮ้ยอีนี่เสือก
โอ๊ย โอ๊ย พี่
คือกูว่ากูแหลกด้วยนะอีห่า
อุ้ยอุ้ยใครปลาอะไรมาว้ายปลาไกลจัง โอ้ยเตยโอ้ยเตยอีกแล้ว
Sorry.
โอ้ย โอ้ย เอ้ยกูไม่ได้นี่เลยอีฮอไออีดอ
โอ้ น้องวันด้าเป็นไรเหรอ
โหเสียงฟีนิกซ์
ค่ะ
โอ้กูตายมัน
วันด้าใจ
เออเอาเหอะ
หนูโดนละหนูโดนวันด้าเอ็นเกมค่ะ
เอ็นเกมอีนิวเจนเหยอเสือกไม่เข้าเรื่อง
เอออีนี่ ก็เลิกนะฮะก็เลิกนะ
ถ้ามัน อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ
จบ
แต่มันจะตายละ
อุ๊บ
ปลาก้อนอะไรกันเต็มเลยไอ้เหี้ย
พวกนี้มันชอบเล่นขี้กันมันชอบปั้นดิน
มันชอบปั้นน้ำเป็นปั้นรูปตัวเป็นน้
เออมันชอบปั้นลูกอ๋อยโอ้ยลูกอ๋อยลูกอ๋อย ลูกอ๋อย ฮัลโหลนี่แน่
ำโอ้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 
ใครเนี่ยไอ้ฟอนเหรอ I'm sorry
เอ็น เกม
โอ้พี่อีกวันอีกวันโอ้ย
โอ้ยใครมันยิงเนี่ยมึงยิงน้องกูทำไมโอ้ย มึงไม่เข็ดจริงๆใกล้ตายนะมึงอะไม่เข็ดใช่ไหม ตายลิฮา อีอ้วนหยุด
มารยาทเสียจังเลย
หยุดนะหยุดนะอีแน่
โอ๊ย
ไหนวะอีฮา
ช็อตอะไรนักหนาฮะ
ฮานาฮานาถือเส
ช็อตอะไรนักหนาไม่ฟังซ่อมไฟเลยต้อง
เจ็บ เออ
What?
ว้า บินมารับวงกงกรรม
แรกมากเล่นไม่ได้เลยค่ะเกมหมา
ฟอสทำไมคนลุมฆ่าฟอสเยอะขนาดนั้นวะ
ไอ้ยะบุ้ม
ฮานาฮานาถือเสเออ
ระดับ
สวยฮานาถือเส
ฮันนะเจ้าหญิงวงที่แปด
พร้อมตุยเวอร์ โอ้ยฮีแม่ง ฮานาถือเส อ่ะอีนี่กูจำเอ็นเกมคนนี้ได้
โอ๊ย
โอ้
อะไรที่นี่มันไม่โดนอ่ะ
ยินเกม
อินเกมเด้อ
โอ้ยแล้วจะฉี่ทำไม
มึงทำแขนถึง 2,000 ใช่ไหม
กูแค่
วันนี้
กูแค่
ตุยจ้าน้องคาที่
โอ้ยสตอมเป็นไรอ่ะ
สิน
ตุยโอ้ยเฮีย
สิน
เฮ้ยทำไมทอวิ่งไวจัง อ๋อ
เออตอบโอเวอร์
ไม่ละไม่ละโอ้ยเตยเอาขอบคุณน้องเตยมากเลยครั้งนี้น้องเตยช่วยชีวิตเราอ๋อใครยิงกูโอ้ย พ้องเหรอ
โอ๊ยอีโทอีด็อก
อีด็อก
พ่อมึงอะดอก
อุ้ยโทเป็นไรเนี่ย
ช่อชายแท้จบ
กูจะดับมันมึงอี
ออกไปโอ๊ยตาย
พี่บ้าขี้แกล้ง โอ๊ย นี่รับไปเลยจ้า
โอ้ยอี เหี้ยอีม่วงอีแก่ ด่าไม่ดี
อีสันดานไม่ดีนี่แน่เออ
อุ้ยมารยาทเสียมาก
สันดานไม่ดี สันดานไม่ดีพวกมึง
ตี
โอ๊ย ช่วยด้วยเออเอาเลยจ้ะกูเกิดใหม่
โอ้ย เบอร์ได้เลย
โอ๊ยอ่ะ
ฮ่าเออ
กูสตอมเป็นไรตบไหม
ตุยอะทูฟูอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้
ไฟมันตามอ๋อ อ๋อฟอส แม่อีนี่เมื่อกี้ฆ่ากูอี
โอ้โอ้ กูไม่เกี่ยว เออเอามันนี่อีทูฟูทูโฟอะไรเนี่ย เอามัน
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
นี่เอามันนี่ข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างที่ฉีดอยู่เนี่ย
โอ้ยอี ด็อก
โอ้ยแล้วมึงจะชี้ทำไม
อีกก็จะล่อไหม
ไม่เคยทำกูตกนะเดี๋ยวก่อนเถอะ
มึงจะ
โอ้ยตายเลยอะ
ตายจ้า
EN เกมเป็นอะไร
เอ็นเก
กินเก
โอ้ยอีนี่ลาดกูลีอาดมาก
กินเค
อย่าโอ้
บุฟเฟ่
อุ้ยไอ้เป็นไรอ่ะ
ใครคะสวัสดีค่ะน้องตั้งใจทำเลยนะ
มันเนาะ
เตยมันเตย
เขาตามมาครับทุกคน
ไม่กูจะแปลงร่างให้เมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้
อีอ้วนข้างหลังยุ่งเลย
เดี๋ยวมึงเจอ
เออ
โอ้ยเอาอีกสัตว์ ทำไมเหรอฮะ ทำกูเหรอฮะ ชั่ว
โอ้เออเตยมัน
ไม่โดนกูเลยจะบอกฮะ
โอเค อุ้ยมัน teleport หนีกูเลยอะ
เออ
อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ตรง hospital
เอาสิ
โอ้ย ทีกูไม่เห็นไกลนี่เลย
ฉันอยู่ตึกแดงนะฉันอยู่ตึกแดง
ตึกดำ
ตึกแดงคนเดียวไหมพี่ภูมิ
ไม่เยอะ ว้ามันโดนกูหลอก <laughs> ออกเลยเว้ยฟอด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  มันออกเลยสนามนาตลกมาโดนฉันลอกสองรอบละ
อยู่ไหนอ่ะ
แหม ภูมิจะทำกูเหรอ
หาไม่เจอ
เฮ้ย
หา
อีชมพูนี่ใครเนี่ยน้องฮานาทิวเซปะ
อยู่ไหนกันอะหาไม่เจอเลย
อยู่หน้าโรงบาล
ตาย คือมันแหลกอะไรวะ
โรงพยาบาลใกล้บ้านฉัน น้องฮานาทิวเซลองนะ ใครวะเนี่ยคนนี้ใครอะคนนี้ฟอส
อุ๊ยขอโทษ
แหลกอะไรวะ
ชุดชมพูแอปมาก
โอ๊ย
โอ้โหปาร์ตี้แน่
วันน้าเห็นใช่ไหม โอ้
อุ๊ย
กระเด็นไกลเวอร์ฮ่าฮ่า
ตายแล้ว อ้าวพี่โฟ
กูผลักไปหมดเลยอีดอก
<laughs> กูไม่ได้ทำ อีนั่นน่ะจีนมชมพูแต่มึงน่ะไม่ใช่กูเลย
นมชมพู อู้ปะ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 เต็มเลย <laughs> มันกูก็ไม่รอด
เอายิงชัดยิงชัดยิงชัด
จะตายแล้ว
เราแล้วเราอยู่ไหนไหนไหน
นี่พี่ภูมิ
ว้า หา
เออ
อยู่หน้าส่งวันหน้าไปส่งวันหน้าไป
ว้า
อุ้ยใครมันยิงหลังกูวะตบให้
ลวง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  รุมสกรรมแม่งเลยทำอะไรตอนแรกพวกนี้
โอเน่
<gasps> เออ
อุ้ยเตย <laughs> ต่อหน้าต่อตาคนไทย
โอ้ยแคท
โอ้ย
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
กินแก่จริง
โอ้ยใครยิงอีกเนี่ยใครยิงตูด
อีวิชั่นเนี่ยรำคาญละเป็นไร
ฉันเลือดน้อย
แล้วเราจะได้เห็นดี กัน
ใครมาคะฉันอัดคลิปอยู่นะคะ โอ้
เราอัดคลิปอยู่นะคะ
ดูมันชีดดูมันชีด
น่าเกลียด
วิชั่นอีตัวฟรีอีกระจอก
แรงอ่ะ
แรงอ่ะ
จะไปตัง
ฮะ
ก็ไป
แรงอ่ะ แต่ว่า
มึงมันจีดทุกคนเลยนะกลัวมาก
โอ้หนูจะตายแล้วว่าหนูไม่มีเกิดใหม่ โอ้ยมึงจะฉีดกูทำไม เอวหักเลยเนี่ย
ให้มา
คนนี้ขอ อร่อย
ว้า
เริ่มไหมโง่
ปึ้ง
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
จะมารับก้อนขี้ก้อนโคลนอะไรอีเอ็นเกมเนี่ย
sorry
โดนระเบิด
ไม่รู้เนี่ย ชอบปั้นโคลนย่อใครสอนให้เล่นโคลน
โอ๊ย
มานี่เลยอุนจิ แมลงอะไรนะแมลงอุจิอะไรสักอย่างอุจิ
อุนจิเยี่ยมปรับสลังเฮ
หา เว้ยเงินเงินเงินห้าของกู ว้าวเยี่ยมมากว้าว พักไปพักมา ห้องกูห้องกูไม่ห้องกู ว้า ว้า
ไปนู่นไปนู่นโอ้ย
นายต้อง 400
โอ๊ยอีวาได้เยอะ
อุ้ยใครอ่ะได้มาปะล่ะ
พวกอีนี่แหลกมากขอแล้วกันโอ๊ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยนี่ก็รัดเก่ง
โอ้ย
ว่ะ
โอ้ยไม่อย่าลุมกู น่าทำกูเลยกูเกิดใหม่แน่ ไอริสเนี่ยอลิสเนี่ย เอามาอลิสอันเนี้ยไอตัวปลอมเนี่ย
Alice in Wonderland
ใคร
ตายไปเลยจ้าอลิสชื่ออะไรไม่รู้ฮาน่าก็ตายด้วยกูได้เงินจากฮาน่าด้วยเนี่ย
เหี้ย
ฮาน่าเถอะเซ่
เราเตรียมตัวดีๆนะเนี่ย
อีโพว่า
จะพี่นะ
นี่แน่
จบคลิปก่อนโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการเล่น Jean Grey GamePlay นะจะลืมไปเลยว่าฉันอัดคลิปอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าช่วยด้วย
bye bye มึงเป็นสันดานอะไรล่ะฮะก่อนไปนี่อินต้องตายบอกเลยเงิน
บายบายนะครับ
บ๊ายบายค่ะ FC
ว้ายได้เงินด้วย
โอ๊ยอีบ้า
บายบี <laughs> ได้อินนี่เจอกู
อ้าว อ่ะ กูฆ่าพี่ภูมิเฉยๆเลยเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วจะไปฆ่าอีนั่นอีอ้วน ทุกคนก่
Thank you
อนจบคลิปต้องไปฆ่าอีนั้นก่อนไม่ยอมไม่ได้มันอยู่ไหนวะใช่ไหมอีนั้นแน่ๆเลย
โอ๊ย แหมมาทำกินดาได้ไงฮะ
คนเล่นอากาธาเนี่ย
ฉันเป็นคุณนะ
ใช่อีนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ดีแก๊ส
เออมานี้เอานี้นี่อีเนี่ยอีเนี่ย เออไม่อีนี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 ่นะฮะ มึงไปเฮ้ยสันดานเออเอามา เกลียดเสียงอ่ะ
เงิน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 
เออกระชากมันกระชากมันเออกระชากมันเออสวย
เยอะได้เหี้ย
ค่ะค่ะ
ดูเลยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
แต่อีนี่ทำมาเป็นหนีอีบ้า
ปวดเหี้ยอะไรตรง
ได้ตังค์ด้วย
ว่าตายจ้า โอเคทุกคนจบไปแล้วนะกับการเล่น Jean Grey GamePlay อีกรอบทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย